มรณานุสติอยู่เสมอ ว่าชีวิตนี้น้อยนัก สั้นนัก อีกไม่นานเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ต่างก็ต้องทิ้งร่างนี้ไว้ ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ทิ้งแผ่นดินที่หวงแหน ไปสู่เชิงตะกอนเหมือนกันหมด เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง สิ่งที่จะติดตามเราไปได้มีเพียงกรรม คือการกระทำทางกาย วาจา และใจเท่านั้น หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างความขัดแย้ง ส่งเสริมสงคราม จิตสุดท้ายที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่ทุคติภูมิ แต่หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์สันติภาพ แผ่เมตตา และให้อภัย จิตที่ผ่องใสย่อมนำไปสู่สุคติภูมิ ดังนั้น สงครามที่แท้จริงที่เราควรต่อสู้ คือสงครามกับกิเลสในใจตนเอง สงครามกับความโลภที่อยากได้ของเขา สงครามกับความโกรธที่อยากทำลายเขา และสงครามกับความหลงที่สำคัญตัวผิด การเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามธรรม จึงเป็นวิถีทางของชาวพุทธที่แท้จริง ท้ายที่สุดนี้ สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นจากการลงนามในสนธิสัญญาเพียงกระดาษแผ่นเดียว แต่ต้องเกิดขึ้นจากการลงนามในหัวใจของประชาชนทั้งสองชาติ การตระหนักรู้ว่าโลกทั้งผองพี่น้องกัน ตามคติพุทธศาสนา จะช่วยสลายกำแพงแห่งอคติ การมองเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ว่าสูงส่งกว่าก้อนหินหรือพื้นดิน จะช่วยยับยั้งนิ้วที่กำลังจะเหนี่ยวไกปืน ขอให้เราใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญให้เห็นโทษของความแตกแยก และคุณของความสามัคคี ให้สมกับเป็นพุทธศาสนิกชนผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ภายใต้ร่มเงาของพระศาสดาองค์เดียวกัน ปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวด เพื่อสร้างปัจจุบันที่งดงาม และอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับลูกหลานของทั้งสองแผ่นดินสืบไป
รอยร้าวบนแผ่นดิน รอยธรรมในดวงใจ พิจารณาความขัดแย้งไทยกัมพูชา ผ่านแว่นขยายแห่งอริยสัจ ในท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ไหลเชี่ยวผ่านดินแดนสุวรรณภูมิ มนุษย์ผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ต่างพากันยึดมั่นถือมั่นในสมมุติบัญญัติที่เรียกว่า ชาติและพรมแดน จนก่อให้เกิดเป็นไฟแห่งความขัดแย้งที่ลุกลามเผาไหม้จิตใจของผู้คน รุนแรงยิ่งกว่าไฟบรรลัยกัลป์ เมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเปรียบเสมือนเครือญาติทางวัฒนธรรม ที่ดื่มกินน้ำจากสายธารเดียวกันมายาวนาน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะในหน้าประวัติศาสตร์หรือเหตุการณ์ปัจจุบัน ล้วนเป็นภาพสะท้อนของกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่ครอบงำดวงปัญญาของมนุษย์ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่เพียงเครื่องปลอบประโลมใจ แต่คือสัจธรรมความจริงที่จะช่วยถอดถอนลูกศรอาบยาพิษ คือความพยาบาทและความยึดติดออกจากหัวใจของเพื่อนมนุษย์ทั้งสองฝั่ง หากเรามองลงไปที่ผืนแผ่นดินที่เราต่างแย่งชิงกันครอบครอง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพิจารณาถึงธาตุสี่ อันได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ แผ่นดินที่ทอดตัวยาวเหยียดจากเทือกเขาพนมดงรักลงมาสู่ที่ราบ มิได้มีป้ายปักบอกความเป็นเจ้าของมาแต่กำเนิดโลก หากแต่เป็นจิตของมนุษย์ที่ปรุงแต่งสร้างเส้นสมมุติขึ้นมาขีดคั่น แบ่งแยกเขาและเรา เมื่อจิตเกิดอุปทาน ความยึดมั่นว่านี่ของกู นั่นของมึง ความทุกข์จึงบังเกิดขึ้นทันที เพราะธรรมชาติของสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในอดีต บัดนี้ก็เหลือเพียงซากปรักหักพัง พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยกรีธาทัพจับศึก บัดนี้ก็เหลือเพียงชื่อหรือเถ้าธุลี การทะเลาะเบาะแว้งเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ในที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถครอบครองได้อย่างถาวร จึงเปรียบเสมือนเด็กน้อยที่ทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงกองทรายริมทะเล ก่อนที่คลื่นแห่งกาลเวลาจะซัดสาดให้ทุกอย่างเลือนหายไป สาเหตุหลักของสงครามและความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ หากวิเคราะห์ด้วยหลักปฏิจจสมุปบาท จะพบว่ามีรากเหง้ามาจากอวิชชา คือความไม่รู้แจ้งในความจริง เมื่อไม่รู้จึงเกิดสังขาร การปรุงแต่งทางจิต ไปสู่ตัณหา คือความทะยานอยาก และอุปทาน คือความยึดติดในอัตตาตัวตน ความรักชาติเป็นสิ่งที่ดีในทางโลก แต่หากความรักชาตินั้นประกอบด้วยโทสะและโมหะ คือความเกลียดชังเพื่อนบ้าน และความหลงผิดว่าเผ่าพันธุ์ของตนประเสริฐกว่าผู้อื่น ความรักนั้นจะกลายเป็นยาพิษที่ทำลายสันติภาพ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนในนหิเวเรนะเวรานิ ว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่คือสัจธรรมที่ไม่เคยล้าสมัย ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใด สงครามระหว่างไทยและกัมพูชาที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ชัยชนะบนกองซากศพไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ความสงบสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราละวางชัยชนะและความพ่ายแพ้เสียได้ การมองเพื่อนมนุษย์ชาวกัมพูชา หรือการที่ชาวกัมพูชามองมายังชาวไทย หากมองด้วยสายตาแห่งความศัตรู เราจะเห็นเพียงความแตกต่าง แต่หากมองด้วยสายตาแห่งเมตตาธรรม เราจะเห็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่ เจ็บตาย ที่ต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์ไม่ต่างจากเรา เมื่อกล่าวถึงกรณีพิพาทเรื่องปราสาทราชวังหรือเขตแดน หลักธรรมเรื่องอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตน เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความขัดแย้งนี้ ก้อนหินศิลาแลงที่เรียงรายเป็นปราสาทหินอันงดงามนั้น ในทางปรมัตถธรรมแล้ว มันคือการประชุมรวมกันของธาตุดินที่แข็งกระด้าง มันไม่มีเจตนาจะบอกว่าเป็นของไทยหรือของกัมพูชา มนุษย์ต่างหากที่นำเอาอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ไปสวมครอบกับก้อนหินเหล่านั้น แล้วยึดถือเป็นศักดิ์ศรี เป็นหน้าตา จนยอมแลกเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อให้ได้ครอบ
ครอง การสูญเสียชีวิตทหารหาญหรือชาวบ้านตามแนวชายแดน เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการยึดมั่นในสมมุติสัจจะ ความจริงโดยสมมุติ มากกว่าปรมัตถสัจจะ ความจริงแท้ หากเราถอยออกมาพิจารณาด้วยสติปัญญา จะพบว่าแผ่นดินตรงนั้นไม่ว่าใครจะครอบครอง พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทางทิศเดิม ฝนก็ยังตกลงมาให้ความชุ่มชื้นแก่พืชพันธุ์ โดยไม่เลือกว่าต้นไม้นั้นรากหยั่งลงในดินแดนของใคร ธรรมชาติสอนธรรมะแก่เราเสมอว่า โลกนี้ไร้พรมแดน มีเพียงจิตใจที่คับแคบของมนุษย์เท่านั้นที่สร้างกำแพงขึ้นมาขวางกั้น ในยามที่สถานการณ์ตึงเครียด การเจริญพรหมวิหารสี่เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทั้งสองประเทศพึงกระทำ เริ่มต้นด้วยเมตตา คือความปรารถนาดี อยากให้เขาเป็นสุข มองเห็นว่าเขาก็มีครอบครัว มีคนที่รัก มีความหวาดกลัวภัยสงครามเหมือนเรา ต่อด้วยกรุณา คือความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ เมื่อเห็นข่าวความสูญเสีย ไม่ควรมีความคิดสะใจหรือสมน้ำหน้า แต่ควรมีความสลดสังเวชและเห็นอกเห็นใจ ตามด้วยมุทิตา คือความยินดีเมื่อเห็นเขาได้ดี หากเพื่อนบ้านมีความเจริญรุ่งเรือง เราควรยินดีด้วย เพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงในภูมิภาค และสุดท้ายคืออุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ในกรณีที่ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดังใจ หรือในกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศ การวางใจเป็นกลางไม่เข้าข้างด้วยอคติ จะช่วยให้ปัญญาเกิดขึ้น และมองเห็นหนทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืน การปลุกระดมความเกลียดชัง hate speech ที่มักเกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ ย่อมเป็นวจีกรรมที่สร้างบาปมหันต์เพราะเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังลงในจิตใจของผู้คนจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลวิบากกรรมกลับมาสู่สังคมของตนเองในที่สุด พระพุทธศาสนาสอนให้เรามองประวัติศาสตร์ด้วยสายตาแห่งปัญญา ไม่ใช่ด้วยสายตาแห่งความแค้นเคือง อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งสำคัญคือปัจจุบันขณะ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังสร้างเหตุปัจจัยเพื่อสันติภาพหรือสงคราม หากชาวไทยและชาวกัมพูชาต่างระลึกรู้ว่าบรรพบุรุษของเราอาจเคยรบราฆ่าฟันกันมา แต่นั่นคือบริบทของอดีต เราในปัจจุบันมีทางเลือกที่จะไม่เดินซ้ำรอยเดิม เราสามารถเลือกที่จะใช้ปิยวาจา เจรจากันด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ อ่อนหวาน ประสานประโยชน์ แทนการใช้ผรุสวาจา ด่าทอหรือข่มขู่ การเอาชนะใจตนเองด้วยการข่มความโกรธ โกธังคัตวา ย่อมประเสริฐกว่าการชนะข้าศึกนับหมื่นในสนามรบ เพราะผู้ที่ชนะใจตนเองได้คือผู้ชนะที่แท้จริง และเป็นชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ การให้อภัยทานหรืออภัยทาน จึงเป็นทานอันสูงสุดที่ควรหยิบยื่นให้แก่กัน การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมจำนนหรือยอมเสียเปรียบ แต่หมายถึงการปลดปล่อยจิตใจของตัวเราเองออกจากคุกแห่งความพยาบาท ไฟแห่งความโกรธนั้นเผาไหม้ที่ใจของคนโกรธก่อนเสมอ การดับไฟที่ใจตนเอง จึงเป็นการดับภัยสงครามที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น หลักสาราณียธรรม ทำเป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน ก็เป็นสิ่งที่ควรนำมาประยุกต์ใช้ในการอยู่ร่วมกันของสองประเทศ ได้แก่การมีเมตตากายกรรม ทำดีต่อกัน เมตตาวจีกรรม พูดดีต่อกัน และเมตตามโนกรรม คิดดีต่อกัน การแบ่งปันลาภส่วนที่ได้มาโดยชอบธรรม สาธารณโภคี เช่นการร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดน การใช้ทรัพยากรร่วมกัน ย่อมดีกว่าการแย่งชิง และสำคัญคือทิฏฐิสามัญญตา การมีความเห็นชอบร่วมกัน ว่าสันติภาพคือเป้าหมายสูงสุด และศีลสามัญญตา การมีศีลเสมอกัน คือการเคารพในกติกา กฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน หากทั้งสองฝ่ายยึดถือหลักธรรมเหล่านี้ เขตด่านที่เคยเป็นเส้นแบ่งแห่งความตาย จะกลายเป็นเส้นเชื่อมต่อแห่งมิตรภาพ ดอกไม้แห่งสันติภาพจะแบ่งบานแทนควันปืน ขอให้เราพิจารณาถึงความตาย มรณานุสติ อยู่เสมอ ว่าชีวิตนี้น้อยนัก สั้นนัก อีกไม่นานเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ต่างก็ต้องทิ้งร่างนี้ไว้ ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ ทิ้งแผ่นดินที่หวงแหน ไปสู่เชิงตะกอนเหมือนกันหมด เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง สิ่งที่จะติดตามเราไปได้มีเพียงกรรม คือการกระทำทางกาย วาจา และใจเท่านั้น หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างความขัดแย้ง ส่งเสริมสงคราม จิตสุดท้ายที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่ทุคติภูมิ แต่หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์สันติภาพ แผ่เมตตา และให้อภัย จิตที่ผ่องใสย่อมนำไปสู่สุคติภูมิ ดังนั้น สงครามที่แท้จริงที่เราควรต่อสู้ คือสงครามกับกิเลสในใจตนเอง สงครามกับความโลภที่อยากได้ของเขา สงครามกับความโกรธที่อยากทำลายเขา และสงครามกับความหลงที่สำคัญตัวผิด การเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามธรรม จึงเป็นวิถีทางของชาวพุทธที่แท้จริง ท้ายที่สุดนี้ สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา ไม่ได้เกิดขึ้นจากการลงนามในสนธิสัญญาเพียงกระดาษแผ่นเดียว แต่ต้องเกิดขึ้นจากการลงนามในหัวใจของประชาชนทั้งสองชาติ การตระหนักรู้ว่าโลกทั้งผองพี่น้องกัน ตามคติพุทธศาสนา จะช่วยสลายกำแพงแห่งอคติ การมองเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ว่าสูงส่งกว่าก้อนหินหรือพื้นดิน จะช่วยยับยั้งนิ้วที่กำลังจะเหนี่ยวไกปืน ขอให้เราใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญให้เห็นโทษของความแตกแยก และคุณของความสามัคคี ให้สมกับเป็นพุทธศาสนิกชนผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ภายใต้ร่มเงาของพระศาสดาองค์เดียวกัน ปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวด เพื่อสร้างปัจจุบันที่งดงาม คือเป้าหมายสูงสุด และศีลสามัญญตา การมีศีลเสมอกัน คือการเคารพในกติกา กฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน หากทั้งสองฝ่ายยึดถือหลักธรรมเหล่านี้ เขตด่านที่เคยเป็นเส้นแบ่งแห่งความตาย จะกลายเป็นเส้นเชื่อมต่อแห่งมิตรภาพ ดอกไม้แห่งสันติภาพจะแบ่งบานแทนควันปืน ขอให้เราพิจารณาถึงความตาย มรณานุสติ อยู่เสมอ ว่าชีวิตนี้น้อยนัก สั้นนัก อีกไม่นานเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ต่างก็ต้องทิ้งร่างนี้ไว้ ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ ทิ้งแผ่นดินที่หวงแหน ไปสู่เชิงตะกอนเหมือนกันหมด เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง สิ่งที่จะติดตามเราไปได้มีเพียงกรรม คือการกระทำทางกาย วาจา และใจเท่านั้น หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างความขัดแย้ง ส่งเสริมสงคราม จิตสุดท้ายที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่ทุคติภูมิ แต่หากเราใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์สันติภาพ แผ่เมตตา และให้อภัย จิตที่ผ่องใสย่อมนำไปสู่สุคติภูมิ ดังนั้น สงครามที่แท้จริงที่เราควรต่อสู้ คือสงครามกับกิเลสในใจตนเอง สงครามกับความโลภที่อยากได้ของเขา สงครามกับความโกรธที่อยากทำลายเขา และสงครามกับความหลงที่สำคัญตัวผิด การเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามธรรม จึงเป็นวิถีทางของชาวพุทธที่แท้จริง ท้ายที่สุดนี้ สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นจากการลงนามในสนธิสัญญาเพียงกระดาษแผ่นเดียว แต่ต้องเกิดขึ้นจากการลงนามในหัวใจของประชาชนทั้งสองชาติ การตระหนักรู้ว่าโลกทั้งผองพี่น้องกัน ตามคติพุทธศาสนา จะช่วยสลายกำแพงแห่งอคติ การมองเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ว่าสูงส่งกว่าก้อนหินหรือพื้นดิน จะช่วยยับยั้งนิ้วที่กำลังจะเหนี่ยวไกปืน ขอให้เราใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญให้เห็นโทษของความแตกแยก และคุณของความสามัคคี ให้สมกับเป็นพุทธศาสนิกชนผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ภายใต้ร่มเงาของพระศาสดาองค์เดียวกัน ปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวด เพื่อสร้างปัจจุบันที่งดงาม และอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับลูกหลานของทั้งสองแผ่นดินสืบไป
รอยร้าวบนแผ่นดิน รอยธรรมในดวงใจ พิจารณาความขัดแย้งไทยกัมพูชา ผ่านแว่นขยายแห่งอริยสัจ ในท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ไหลเชี่ยวผ่านดินแดนสุวรรณภูมิ มนุษย์ผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ต่างพากันยึดมั่นถือมั่นในสมมุติบัญญัติที่เรียกว่า ชาติและพรมแดน จนก่อให้เกิดเป็นไฟแห่งความขัดแย้งที่ลุกลามเผาไหม้จิตใจของผู้คน รุนแรงยิ่งกว่าไฟบรรลัยกัลป์ เมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเปรียบเสมือนเครือญาติทางวัฒนธรรม ที่ดื่มกินน้ำจากสายธารเดียวกันมายาวนาน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะในหน้าประวัติศาสตร์หรือเหตุการณ์ปัจจุบัน ล้วนเป็นภาพสะท้อนของกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่ครอบงำดวงปัญญาของมนุษย์ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่เพียงเครื่องปลอบประโลมใจ แต่คือสัจธรรมความจริงที่จะช่วยถอดถอนลูกศรอาบยาพิษ คือความพยาบาทและความยึดติดออกจากหัวใจของเพื่อนมนุษย์ทั้งสองฝั่ง หากเรามองลงไปที่ผืนแผ่นดินที่เราต่างแย่งชิงกันครอบครอง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพิจารณาถึงธาตุสี่ อันได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ แผ่นดินที่ทอดตัวยาวเหยียดจากเทือกเขาพนมดงรักลงมาสู่ที่ราบ มิได้มีป้ายปักบอกความเป็นเจ้าของมาแต่กำเนิดโลก หากแต่เป็นจิตของมนุษย์ที่ปรุงแต่งสร้างเส้นสมมุติขึ้นมาขีดคั่น แบ่งแยกเขาและเรา เมื่อจิตเกิดอุปทาน ความยึดมั่นว่านี่ของกู นั่นของมึง ความทุกข์จึงบังเกิดขึ้นทันที เพราะธรรมชาติของสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในอดีต บัดนี้ก็เหลือเพียงซากปรักหักพัง พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยกรีธาทัพจับศึก บัดนี้ก็เหลือเพียงชื่อหรือเถ้าธุลี การทะเลาะเบาะแว้งเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ในที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถครอบครองได้อย่างถาวร จึงเปรียบเสมือนเด็กน้อยที่ทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงกองทรายริมทะเล ก่อนที่คลื่นแห่งกาลเวลาจะซัดสาดให้ทุกอย่างเลือนหายไป สาเหตุหลักของสงครามและความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ หากวิเคราะห์ด้วยหลักปฏิจจสมุปบาท จะพบว่ามีรากเหง้ามาจากอวิชชา คือความไม่รู้แจ้งในความจริง เมื่อไม่รู้จึงเกิดสังขาร การปรุงแต่งทางจิต ไปสู่ตัณหา คือความทะยานอยาก และอุปทาน คือความยึดติดในอัตตาตัวตน ความรักชาติเป็นสิ่งที่ดีในทางโลก แต่หากความรักชาตินั้นประกอบด้วยโทสะและโมหะ คือความเกลียดชังเพื่อนบ้าน และความหลงผิดว่าเผ่าพันธุ์ของตนประเสริฐกว่าผู้อื่น ความรักนั้นจะกลายเป็นยาพิษที่ทำลายสันติภาพ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนในนหิเวเรนะเวรานิ ว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่คือสัจธรรมที่ไม่เคยล้าสมัย ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใด สงครามระหว่างไทยและกัมพูชาที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ชัยชนะบนกองซากศพไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ความสงบสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราละวางชัยชนะและความพ่ายแพ้เสียได้ การมองเพื่อนมนุษย์ชาวกัมพูชา หรือการที่ชาวกัมพูชามองมายังชาวไทย หากมองด้วยสายตาแห่งความศัตรู เราจะเห็นเพียงความแตกต่าง แต่หากมองด้วยสายตาแห่งเมตตาธรรม เราจะเห็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่ เจ็บตาย ที่ต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์ไม่ต่างจากเรา